สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกล่องจุ่มอันนี้เป็นน้อง Tree Baby นะคะหม่ามีก็ได้มาสองกล่อง เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องแรกก่อนนะคะ ตัว Secret เป็น
ยีราฟ
หม่ามีจริงๆหม่ามีอยากได้ช้าง
โอ้ยช้างน่ารัก
น่ารักช้างอะเห็นว่าเปิดสิ
กระต่าย
พี่หมูได้ตัวนี้กับตัวนี้
อะไรกระต่าย
มีอยากได้ตัวนี้ เจนอยากได้ตัวไหน
อะไรกระต่าย
เปิดเลยเปิดเลย
อันนี้นะ
เปิดเลย
ฉีกเลยนะ
ฉีกเลย ฉีกเลย ฉีกเลย
มองไม่เห็น
กล่องใหญ่มากเฮ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้น
อุ้ยมันมีการ์ดปะ
เฮ้ย หมีเช็คการ์ดก่อนเหรอ
ไม่ไม่เราเราห้ามดูการ์ดเราไม่ดูการ์ด
สุดบุรีสุดบุรี
อุ้ยน่ารักมากถุง
แล้วบอกน่ากลัวไหม น่ารักอะทุกคนดู
มันใหญ่แบบอุ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเหมือนช้าง ไม่รู้คือ
ฉีกเลย อะไร
นึกว้าย
ได้ secret ใช่เหรอ ได้ลูกตานี้ด้วย
ได้ secret
ได้ลูกตานี้ด้วย
ได้ secret secret แตก
secret แตก
อ้าว
อ้าวน่ารัก
อ้าว secret แตก
ตัวจริงน่ารักแล้วตาตรงปกด้วย ดูดิ
อ้าว secret แตก
นี่ไงตาตรงปกด้วยน่ารักมากเลย
อ้าว secret แตก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ได้ secret อันนี้แล้ว
แล้วน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
นี่ นี่มันขยับตาได้
ใช่เหลือกตาได้ปะ
นี่ ขึ้นไปข้างบนไม่ได้ อุ้ย secret แตก มีหางด้วย
เย้ เดี๋ยวกล่องที่สองให้สกิลุ้นบ้างมะ
อุ้ย อันนี้คือแท็กเหรอ
ไม่รู้มันอะกล่องที่สองให้สกิลุ้นบ้างมะทุกคน เดี๋ยวให้กีมาลุ้นอีกกล่องดีกว่า
น่ารักอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปอีกกล่องหนึ่ง ตัวที่สองนะคะ เดี๋ยวจะให้สกิลุ้น เพราะว่าเมื่อกี้พี่เซนลุ้นเป็น secret ยีราฟแตกอะทุกคนแล้วตาตรงปกด้วย เย้อ่ะตัวที่สองกล่องที่สองให้สกิลุ้นว่าเป็นตัวอะไรสกิอยากได้ตัวไหน โชว์ก่อน สกิอยากได้ตัวไหนเมมีอยากได้ช้าง
เฮ้ย
ช้างไม่ก็ตัวนี้
กระต่ายเออมันก็อันนี้นั่นแหละ
อันนี้มันชิบะป่ะ เฮ้ยกี่ไม่มีลีลาเลยอะ
กี้
อุ้ย
อย่าเพิ่งดูการ์ดนะ
อย่าเอออย่าเพิ่งดูกัน
ไม่ดูไม่ดูอยู่แล้ว
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ก่อนอุ้ย
นี่แบบนี้
เปิดไง
เฮ้ย
อันนี้
ตื่นเต้น
อ๋อ
เดี๋ยวเอาซองมาเลยเอาซอง
นะ เอออย่าได้เขียว
ไม่อย่าดูนะอย่าดู
เออเดี๋ยวกันเออเดี๋ยวกัน
นะ อย่าได้มังกรนะ เดี๋ยวซ้ำพี่หมูนะ
อุ้ยอุ้ยการ์ดปิดอยู่การ์ดปิดอยู่
การไม่เจอ
มา
ตัวอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยกระต่ายเหรอ
หมู อุ้ยหมูซ้ำ ซ้ำพี่หมู
สาม
หมูเหมือนพี่หมู
แต่ว่าหมูน่ารักมาก
อุ้ยแต่สวยนะ
อุ้ยตาดุอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอันนี้น่ารัก
ได้หมูตาดุ
ชอบอันเนี้ยชอบแบบมันดุอ่ะ
ไหน
นี่
อ๋อแต่ว่าเนี้ยหมูมันเป็นตานี้แต่ตาไม่ตรงปก เออ ได้หมูนี่ได้หมูตานี้ แต่เป็นหมูนี้
เออแต่ละ secret เราได้ secret
Secret นี่ secret
อุ้ยแสดงว่าหมูเยอะเห็นใครเปิดก็ได้หมูทั้งนั้นเลย ว้าวน่ารักทุกตัวเลย
ว้าย secret
เย้ เอาละวันนี้เราก็เปิด Tree Baby ไปสองจุ่มนะคะทุกคน เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเปิดอีกจุ่มอื่นๆที่เรามีนะคะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย secret บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย